เฮ้ย ว่าลองยิงแม่งเลย เอ้ย เอ้า ไอ้นั่นหลุดเลยอ่ะ เอ้า โอ้ ลุงนี้ก็ทำนานแล้วดิ แค่ยิงเปลี่ยนเนี่ยนะ อย่างนี้เหรอ เชือกเชือกไม่ต้องตัดเลยนะ โอ้ คำอยู่ได้ตั้งนานฮะ เฮ้ย ซูมทำไมอ่ะ อีกแล้วเหรอ อ่าเขาปล่อยครับ ปล่อยใช่ไหม หวังว่าปล่อยนะ หวังว่าปล่อยนะ กลัวนะ ผ่าเท้า อะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ย ดูก็รู้ว่าผู้ยิ่งใหญ่ โอ้ย น่ากลัวมากครับ โอ้ย สยอง เอ้า แล้วขังเราไว้ อ้าว พวกนั้นไม่เข้ามา มีสองอย่างนะฮะ คือ หนึ่งคือพวกนั้นเห็นว่าที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ สองคือพวกนั้นกลัวตายครับ ที่นี่มีอะไรที่อันตรายกว่านั้น หยอกหยอก น่าจะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของพวกนี้นะฮะ เขาเลยไม่เข้ามา โอ้ย เทพธิดาแห่งการปกป้องนะ ยาซีล หวังว่าจะไม่สแก จำสแกใส่ผมนะ โอ้ย หายใจยังไม่ทั่วท้องเลยครับเนี่ย อืม มันต้องอยู่ที่นี่แน่ๆ โอ้ <gasps> ขอ save screen หน่อย ไปเป็นหน้าปกครับ อืม กล่องอยู่ไหนนะ การผจญภัยนี้ยังไม่จบอีกใช่ไหม โอ้ no no four shock มันคืออะไรเอ่ย ไม่ น่ากลัวมาก สวยแล้ว เรามาทำลายสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มันนะ น่าจะต้องวิ่งหนี เอาละครับ Temple Run เราใช่ไหม กูว่าแล้ว เร็ว อ้าว ตายแต่แรกเลย ทำไมอ่ะ ไม่ถูกทางเหรอ <sighs> หายใจยังไม่ทันทั่วท้องเลยครับ เอาอีกแล้ว สวัสดีครับอ่า Shadow of Tomb Raider Part ที่สิบสองครับผม เฮ้ย หนีตายอีกแล้ว ไปครับ ไปครับ มันคิดว่าเราไปทำลายครับ โอเค โหนฮึบ เออ เออฮึบโอ้ยอย่าโอ้ยโอ้ยหลบ หนี เออ เออ อย่า อย่าจับขาผม อย่า เออ ไปต่อ โอ้ย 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 เฮ้ย โหน เออ เออ ฮึบ ฮึบ ไปต่อ อย่า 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 ซ้าย นี่มัน Temple Run หรือเปล่า โอ้ย หลบ อึ๊บ ฮึบ เออ โอ้โห กระโดด ไปไหน ไปไหน ซ้าย ซ้าย ฮึบ ไป ไป เออ ถึงยอดแล้วฮึบ โหน เออ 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 หลบ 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 ธนู ไปเร็ว โอเค ลงน้ำ เร็วครับ เร็ว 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 อือหือ รอดแล้วครับ หวังว่างั้นนะ หวังว่างั้นนะ ขอหายใจใต้น้ำก่อนไม่ไหวแล้ว จะตาย คนเล่นเนี่ยจะตาย ตื่นเต้นมากๆครับ ต้องหนีต่อไหมเนี่ย หรือว่าพ้นละ ไปไหนต่อ น่าจะทางเนี้ย โอเค ไม่มีพวกกระดูกกระดูกครับ น่าจะพ้นแล้วมั้ง มั้งนะ รอดแล้ว ในที่สุดก็รอด ผมว่าจะไม่มีจัมป์สแกร์นะ โอ้โห โอ้ย หายใจยังไม่ทั่วท้องเลยครับ ไปทางไหนครับ ข้างบน อืม ทางนั้นเนาะ เอ่อ ปีนขึ้นข้างบนไม่ได้ แปลว่าต้องไปทางขวา อืม ให้ไปข้างบนนู่นนะฮะ แต่ว่ายังไปไม่ได้ เอ่อ ทำไมอ่ะ นั่นน่ะสิ เอ่อ แล้วมันให้มาตรงนี้ทำไมครับ โอเค ตรงนี้เนาะ หวังว่าจะไม่มีพวกคนป่าแล้วนะฮะ อ๋อ ติดดิก ใหญ่เกิน อืม อะไรเนี่ย พวกนี้เป็นใคร อ๋อ ฉันใช้ไอ้นี่ปีนออกได้ อ๋อ นักสำรวจนะฮะ นี่คือ อ๋อ รองเท้า รองเท้าสำหรับปีนออกนะครับผม โอเค ได้ก็ได้ เธอ Overhang Climbing Gear สามารถ อ่า ปีนแบบ ชนะ Zero Gravity ได้แล้วใช่ไหม โอเค กระโดดละ ฮึบ โอเค สามารถปีนได้แล้วครับ มีเท้าเกี่ยวแล้วนะ ปีนขึ้นเนาะ โอ้ ช้าครับ ช้า ต้องค่อยๆ ช้ามาก โอเค เกาะ น้อง กระโดดที่น้อง อึ๊บ รอดยังน้อง เออ เออ รอดแล้ว achievement ขึ้นนะ ไป อุ๊ย ออกจากถ้ำแล้ว ทางออกจากถ้ำ อยู่แค่เอื้อมแล้วทางออกจากถ้ำ ไปไหนต่อ นี่เนาะ โอเค เดี๋ยวต้องข้างบนอีกครับ ฮึบ เกือบหล่น โอ้โห เกือบตาย โอเค ลาล่า น้องแข็งแกร่งเกินมนุษย์ไปแล้ว น้องต้องปีนอย่างนี้ทุก part เลยนะ น้องวิ่งหนี เอ่อ ชนเผ่านะฮะ แล้วน้องก็ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ กด X แล้วก็กดสี่เหลี่ยมจัมป์ฮึบ เออ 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 เกาะได้ โอเค แล้วน้องก็ต้องมาปีนอีกนะฮะ ออกจากถ้ำนะฮะ น้องถึกเกินมนุษย์นะฮะ โอ้ย อีกที ฮึบ ฮึบ เอ้ย ถ้าไม่กดสี่เหลี่ยมร่วงนะครับ เสียงอะไรอะ โอเค โอเค น้องเชื่อใจกับ ไอ้เส้นเชือกนี่มากเลยนะครับ เฮ้ย ยะ ฮึบ โอเค yes ในที่สุด ขอไม้หน่อยครับ ฮึบ อืม เหนื่อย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 แทน โหดเกิน เออ ต่อไว้ ขึ้น ได้ยัง โอเค โอเค ฮึบ ไปไหนอีกครับ ไปไหนอีก อุ้ย ลมตีกระโปรงดัง ตกใจผมตกใจ อันนี้น่าจะกระโดดไปแล้วก็สี่เหลี่ยมเนาะ ฮึบ โอเค ใช่ ซ้าย ไกลมาก ไม่มีทางอื่นแล้วนอกจากกระโดด โอ้โห แม่นมาก น้อง อย่าลน โอ้โห ใช้ชีวิตบนความเสี่ยงฮะ นี่มันทางที่เราเข้าหรือเปล่านะ เหมือนจะเป็นทางที่เราเข้ามานะ เอ่อ ไปทางไหนครับ โอเค น้องปีนออก ไม่มีจัมป์แล้วนะ จัมป์สแกร์ไม่มีแล้วนะ เสียว เสียวทุก part เฮ้ย นี่ นี่คือทางออกใช่ไหมแน่ใจนะ ไปทุกคน โอ้ ในที่สุด อือหือ อืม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  อืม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  อืมอืม อากาศ ไปต่อครับ อืมอืม อืม อืมอืม <gasps> โอ้ ออกมาได้แล้ว หลบก่อน ที่นี่ที่ไหนเอ่ยเปิดแมป ปืน เอ๊ะหมายความว่าไง อ๋อเก็บของแล้วครับเก็บสัมภาระละถึงหมู่บ้านละ แล้วเก็บไปไว้ไหนอะนอน ฮะ โอ้ ไปครับกลับไปที่บ้าน อูรันตู้ฮะ โอ้โห ขอไม้นะครับ โอ้ยนี่มันอยู่ตรงไหนเดี๋ยว อ๋อโอเคเดี๋ยวขอแวะไปที่ตลาดนะไปขายของหน่อยเนาะ แล้วก็ค่อยกลับไปที่บ้านอูรันตู้เนาะ อันดุนตู้อ่านว่าอะไรอูรันตู้แล้วกันผมเรียกอูรันตู้ เฮ้ย อู้อู้ วุ้ตานวุ้ตานวุ้ตานขอโทษค่ะ ไม่ได้ตั้งใจค่ะมือใหม่หัดวิ่ง ฮึบ ที่มีอะไรให้เก็บครับ เพียบเลยครับ ก็มีกล่องนะกล่อง ปึ๊บ โอ้ได้หนังสัตว์ ฮึบ อืมผงอะไรไม่รู้ผงขาว น่าจะเป็นแป้งสาลี กาดาษ ก็อันนี้ โต โอเคไม่ให้โตเต็ม เอาละครับ ขายครับ ขาย อ่า เก็บกระดาษ ขายของหน่อยครับ อ้าว ไม่ใช่ ขายอยู่ไหน โน่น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  ผิดคน ผิดคน เป็นไงบ้าง ช่วยอะไรได้บ้าง มีอะไรให้ช่วยบ้าง Knife Upgrade ฮะ โอ้ วันนี้น่าสนใจมาก เอาเลย แล้วก็อันนี้เดี๋ยวขายเห็ดครับ เห็ดนี้ไม่ค่อยได้ใช้เลย เอาขายสักเท่าไหร่ดี ขายสักยี่สิบไปเลยแล้วกัน หนัง อ่า ไม้ โอเค ไม้ขายฮะ ไม้ขายสัก ไม้จำเป็นนะ ขายสักยี่สิบแล้วกัน เหลือสามสิบก็ขนนก โอเค ขนนกขาย เป็นพอๆกับไม้ฮะ ขายไปให้เหลือเท่ากัน เบอร์รี่อยู่ไหนนะ อันที่มันเต็มอ่ะ อืม หรือว่าเราใช้ไปแล้ววะ เมื่อกี้ อ่ะ อันนี้ โอเค ขายสักสิบ นี่ขายสักห้า เคลียร์กระเป๋าไว้ครับ อันนี้สามสองเนาะ ก็ขายสักสิบเนาะ อ่ะ สิบเอ็ดก็ได้ ตอนนี้มีเงินสองพันหก โอเค พวกหนัง หนังพวกนี้นี่น่าจะเป็นอัพขั้นสูงนะฮะ เดานะเดา แต่มันก็ราคาเท่ากันอะ เอาหนัง นี่อะไรอะ คอนดอร์ หนังนก ขนนก อ่ะ จากัว หนังจากัวแล้วกัน ร้อยห้าสิบ เอาสัก เอ่อ สิบแล้วกันนะ ผมว่าเราจำเป็นนะ เราจะเอาไปคราฟอะ เอ่อ พวกนี้มันน่าจะเป็นหนังแรนะ ไม่เป็นไร ไปดูอีกเจ้าหนึ่งก่อนครับ อีกร้านหนึ่ง เอ๊ะ อยู่ไหนวะ อืม โน่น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  นาย มีอะไรขายบ้าง อ่า มีอะไรช่วยครับ อ๋อ พวกนี้มีแต่สกินละ โอเค เดี๋ยวไปหาแคมป์ไฟไหม แคมป์ไฟ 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 อยู่นี่ ไปหาแคมป์ไฟหน่อยครับ อืม เอ๊ะ อยู่ตรงนี้ป่าวะ แคมป์ไฟ ซ้าย โอเค แถวนี้ปะ นี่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 โอเค Inventory กัน หนึ่งอัปเกรด ยิงรัวขึ้น เอาดีครับ ไปแล้วก็มีอื่นไหม อืม Knife Upgrade แล้วครับ เอ่อ กระเป๋า พวกนี้ไม่มีอัปเกรดแล้วเนาะ โอเค มาดู skill ดีกว่าครับ หลังจากที่ไปผจญภัยมา โอ้โห ได้มาสาม skill point ผมว่าพวกเอาชีวิตรอดอะสำคัญว่ะ เอ่อ Warrior Seeker อืม โอ้ มี skill นี่ด้วย ขายได้ราคามากขึ้น แต่ว่าเราดันขายของไปหมดแล้วครับ อืมฮึ อืมฮึ อันนี้อะไรเอ่ย Crafting เออ พวกนี้มัน stealth เนาะ สาย stealth โอเค นี่น่าจะเป็นสาย scavenger นะฮะ สายเก็บ เก็บของเหรอ โอ้ poison grenade รัวแท็บ อ่ะ ไม่เป็นไร เอาอะไรดีอะ คิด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  อ๋อ อันนี้ อ่ะ อ้าว เวลา เวลา stealth kill แล้วจะ เอ๊ะ แต่นี่อะไรเอ่ย Unlock next level อ๋อ โอเค จะได้อัปเกรดขั้นต่อไปได้ครับ เอานี้ อันนี้ อ๋อ จำเป็น จำเป็น อันนั้นจำเป็น โอเค ไหนดูซิ โอเค เนี่ย อัปเกรดได้ อัปเกรดเพิ่มได้อีกขั้นหนึ่งฮะ ยิงรัวขึ้นไหมผมว่า ผมเอาพวก shotgun rifle งี้ดีไหม ไรเฟิล อ่า โอเค ของไม่พอนะฮะ อันนี้มีหนังแล้วเนาะ แล้วก็ขาดเหล็ก โอเค ไม่เป็นไร ไป กลับที่บ้านอูรันตู้ นี่ไม้ อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ นี่ครับ ใช้มีดอัปเกรดครับ เพื่อตัด ทำลายข้าวของกันอย่างนี้เลยนะ แล้วข้างในก็ โอ้ ฟาร์ม โอ้ ได้ทองฮะ ได้หนังฮะ ใครไม่รู้มาซ่อนเอาไว้นะฮะ แต่เราเอามาแล้ว เฮ้ย โอ้ โบราณวัตถุ นี่เธอเป็นนักสำรวจหรือเธอเป็นขโมยเนี่ยฮะ อืม ไปครับ ไปไปเดินในเรื่องต่อ ใกล้จบแล้วนะ น่าจะใกล้จบแล้วล่ะ ผมว่าเหลือแค่ช่วยเอ่ออูรันตู้มั้ง เกมมันจะไม่งั้นมันจะแบบโคตรนานเลย skill point เพิ่มมาอีกหนึ่งโอเคฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ลอร่า ถ้าได้ยินตอบด้วย ฉันอยู่นี่แล้ว เราไม่ได้อยู่ที่บ้านอูรันตู้ เราอยู่ที่ถ้ำใกล้ๆ มีสัญลักษณ์ของ อ่าอันนั้น โอเค สกันเคฟ ว่าต้องเป็นในตรงที่เราเข้าไม่ได้แน่เลยครับ ตอนนั้นที่เราไปแล้วเราเข้าไม่ได้ ดูเรื่อยๆ เผื่อมีของให้เก็บอีก นี่เราวี่ไปไม่รู้ฮะ ตะโกนอะไรไม่รู้ อ่า โอเค นี่แหละ ถ้ำใกล้ๆนะ ตรงนี้เนาะ ไหนเอ่ย อ๋อ นี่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  ตอนแรกจะเข้าไปแล้วมันเข้าไม่ได้นะ เนื้อเรื่องมันยังไม่เดินมาอีกหนึ่ง ไหนอ่ะ มีอะไรเกิดขึ้น มีแต่พวกเราใช่ไหม ในหมู่บ้านคงปลอดภัยใช่ไหม คัตซีน อืม ได้มันมาไหม มันเป็นกับดักนะ กล่อง The Box หายไปแล้ว หืม ได้ชุดเกราะฮะ เพื่อความแข็งแกร่งและความปลอดภัย ฉันจะไปช่วยเธอออกมา ก็คือลอบเข้าไปข้างในเหมือนเดิมฮะ รู้แล้วน่า รู้อยู่แล้ว ยังไงเราก็ต้องเข้าไปอ่ะ ใช่ไหม ตอนนี้เราใส่เครื่องแบบของ The Cult นะครับ อืม เอาเป็นว่าขอจบ part ไว้ณที่ตรงนี้นะครับ ก็วันนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์นะฮะ แล้วก็ถ้าต้องการ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะ แล้วก็ติดตามก็คลิปกดติดตามเพื่อรอคลิปต่อไปนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อืม เท้าเปล่าด้วยเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ ใส่ บายจ้า